ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยผ่าน Truth Social ว่ากำลังเดินทางมาที่มาเลเซียเพื่อจะลงนามในข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยกัมพูชา ทรัมป์ได้ย้ำว่าตนเองเป็นผู้ไกล่เกลี่ยพร้อมขอแสดงความเสียใจกับคนไทยที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จสวรรคต ผมกำลังเดินทางไปยังประเทศมาเลเซียเพื่อจะไปลงนามในข้อตกลงสันติภาพครั้งยิ่งใหญ่ที่ผมเป็นผู้ไกล่เกลี่ยระหว่างกัมพูชาและประเทศไทย เป็นที่น่าเศร้าที่สมเด็จพระราชชนนีของประเทศไทยเพิ่งเสด็จสวรรคต ผมขอแสดงความเสียใจต่อประชาชนชาวไทยผู้ยิ่งใหญ่ ผมจะได้พบกับนายกรัฐมนตรีผู้น่าชื่นชมของพวกเขาเมื่อเดินทางมาถึง เพื่อให้ทุกฝ่ายสามารถเข้าร่วมในเหตุการณ์สำคัญนี้ได้เราจะลงนามในข้อตกลงสันติภาพทันทีที่เดินทางมาถึงแล้วพบกันเร็วๆนี้ ก่อนหน้านี้สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยได้ออกสารจากนายโรเบิร์ตโกเด็ก ต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในนามของสหรัฐอเมริกาและชาวอเมริกันในประเทศไทยข้าพเจ้าขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมวงศานุวงศ์และประชาชนชาวไทยต่อการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ตลอดพระชนชีพอันยาวนานของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจที่สำคัญยิ่งทรงมีพระราชหฤทัยใส่ใจประชาชนวัฒนธรรมและความงดงามทางธรรมชาติของประเทศไทยโดยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลและโครงการตามพระราชดำริต่างๆเช่นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพพระองค์ทรงยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั่วราชอาณาจักรพระองค์ทรงตระหนักถึงความงามตามธรรมชาติอันมีเอกลักษณ์ของไทยจึงทรงริเริ่มงานอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพในประเทศไทยพระวิริยะอุตสาหะของพระองค์มิเพียงได้รับการยอมรับในประเทศเท่านั้นแต่ยังได้รับการยกย่องในระดับนานาชาติด้วย โดยทรงได้รับการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสมัญญาและรางวัลเกียรติยศมากกว่า ยี่สิบ รายการรวมถึงจากสถาบันต่างๆในสหรัฐเช่นปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขามนุษยศาสตร์จากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์ มหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์มหาวิทยาลัยคอนคอร์ดและทัฟตลอดจนรางวัลด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศพศสองห้าสามสี่จากพิพิธภัณฑ์ Friend of the Capital Children Museum กรุงวอชิงตันดีซีและรางวัลสตรีแห่งปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก จากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นนักสื่อสารที่ดีเยี่ยมในการถ่ายทอดเอกลักษณ์ของวัฒนธรรมไทยและเสด็จพระราชดำเนินไปยังสหรัฐอเมริกาในหลายโอกาสเพื่อทรงสนับสนุนอุตสาหกรรมและวัฒนธรรมไทย ข้าพเจ้าระลึกถึงพระองค์ในฐานะคู่พระบารมีโดยแท้ เมื่อทรงพระดำเนินเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรยังไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในคราวเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงยังเสด็จพระราชดำเนินไปนอกกรุงวอชิงตันดีซีหลายพื้นที่ทั่วสหรัฐอเมริกาเพื่อทรงเป็นตัวแทนประเทศไทยด้วย ข้าพเจ้ายังจดจำพระราชจริยวัตรของพระองค์ที่ทรงยกระดับและเผยแพร่ผ้าไหมไทยให้เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมระหว่างสองชาติที่ยิ่งใหญ่และประชาชนของเราอย่างแท้จริง การที่พระองค์ทรงดำรงพระราชทานอิสริยยศสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและการสถาปนาวันคล้ายวันพระราชสมภพเป็นวันแม่แห่งชาติของไทยสะท้อนถึงความปิติและความเคารพที่พระราชวงศ์และประเทศชาติมีอยู่ต่อพระองค์ พระวิริยะอุตสาหะของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงมีต่อประเทศไทยตลอดจนมรดกจากการทรงงานของพระองค์จะเป็นที่จดจำของคนทั้งหลายตลอดไปวันนี้พวกเราทุกคนต่างรู้สึกถึงความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ข้าพเจ้าและเพื่อนร่วมชาติชาวอเมริกันขอร่วมไว้อาลัยกับปวงชนชาวไทยซึ่งเป็นมิตรของเราในช่วงเวลาแห่งความอาดูรนี้